ครับ
เหยียบ200เหยียบ
ใส่ไปเลย จังไดก็ได้แล้วแต่สิเอายังไง
เปียจะเปียจมูกเรื่องเดี๋ยว
ปิดจมูกเลยไม่ได้ไหม
ไม่ปิดไม่ติดเออ
ได้เหรอวะ
เขาบอกให้ขัด
เออ
หายใจบ่ออกบ่ได้ ขอให้เลี้ยว
ข้างหัวเรืออย่าพายเด้อ
เออบ่เป็นหยังดอกกัน
เอออย่าปิดดังเลยพี่เล็ง
ดังแล้วนะหายใจบ่ออก
เออ อย่าลักเปิดดังเปิดตาเด้อนั่น
โอเคโอเคเอาโอเคแล้วครับ
ครับ
ตาเด้อคนพายอย่างไร
หัวใบท้ายบอดครับ
ได้ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงนกหวีดก่อน
หัวคือไปแห้งแท้
ใจเย็น
เอานาโนนเฮาออกมาจังหน่อย
เอาพี่พายยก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 มือพายขึ้นเดี๋ยว
เดี๋ยว
ยกยกเด้อ เสียงนกหวีดหนึ่งสองสามนกหวีดดังไปเดี๋ยว ไปเอาไป
ข้างหน้าอย่าพาย
เฮ้ย ข้างหน้าก็ต้องพาย
เนี่ยบ่ต้องข้างหน้าซื่อๆข้างหน้าจะอยู่ซื่อ ถ้าเคาะ
กรรมการหลีกกรรมการหลีก มันสุดท้ายเจ้าของ เออมัวแต่เด็กนอนแหละ
ว่าเบิดฟ้ามันบ่ฮู้มันไปดักไว้
นั่น ปาดนาแล้วปาดนาเข้าไปแล้ว ปาดนาไปแล้วปาดนาไปแล้วโอ้กันดึงปาดนาชนะ กันดึงปาดนาชนะ
ครับอันนี้ก็เอื้อนยังมาพายเรือตาบอด ครับ อันนี้บอดพายเรือครับ เอามาแข่งกันครับบอด ปิดตาครับเอาผ้าติดตาพายบ่ให้เบิ่ง บ่ให้เลี้ยวให้เบิ่งครับถ้าเบิ่ง สิไปอย่างไรครับ นี่ครับนี่เบิ่งคู่แข่งครับพี่ครับนี่ คู่แข่ง
เอาไปเต็มโต๊ะแล้วครับเด้อได้ยินเสียงหนึ่งเด้อครับ
เตรียมเดี๋ยว
หนึ่ง สอง เนี่ย เราไม่ยิ้ม
เดี๋ยว ออกทางแม่จะออกไปทางแม่
ไปได้เนาะ อ๋อเดี๋ยวเฮือส้น
ยังอยู่หัน ออกมาพี่แม่
เอาเลี้ยวทางเพื่อที่ไปเลยได้นี่ หนึ่ง สอง สาม
อึด
เลยครับ
ตรงไปเลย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  ตรงเลย
มาเยอะ
ตรงเลยโอ้เด้งมันเลย
มาเยอะ
ตรงเลยตรงเลย
เจ้า
ไปแล้วเข้าป่าแล้ว
นี่มาตรฐานมันเงียบนะ
โอ้ย
ยังไปใช้คนนะผมเก็บเห็นเลยไปเก็บเล็บแมวเลยนะ
เห็นบ่ล่ะ อันนั้นผิดตำแหน่งเลย ออกได้ไหม
ครับอันนี้ก็ ล้างตาอีกครับนี่ว่าหันก็ บ่มีไผไปฮอดเส้นชัยเพราะคนดอกนี่ ครับ ครับ มาแก้ตัวใหม่รอบสองครับ ปิดตาคือเก่าเนี่ยครับ ลองเบิ่งครับ ว่าจะไปจังไดเหมือนรอบสองเด้อครับ รอบที่สอง ปิดตาแล้ว เออ
มือใดก็บ่เห็น
เอาช่วยพายด้วยเอาเท่านั้น
ดูแล้วดูแล้ว
สอง สาม
เออ
ไปไปไป เลยงัดหัวมาหนึ่ง เร็ว เร็ว
ขึ้นไปเฮือนมาพี่เงี้ยมขึ้นไปเฮือนมา ต่างคนต่างไปแล้วครับ ทางพี้เข้าฝั่ง
จะฝากให้ลูกหลานนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพที่เตรียมนำกันนะครับ มาผูกแขนกฐินนำกันมื้อแลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เครื่องเสียงก็จัดเตรียมไว้แล้วนะครับ เครื่องเสียงนะครับ เฮาสิได้ฟ้อน ได้ออกกำลังกายได้ม่วนนะครับ นี่แหละก็สิเตรียม ก็สิเตรียม นี่กำลัง
ร้อนใจได้เดี๋ยวนี้ ร้อนใจ